อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้น้ำมัน 2T หรือน้ำมันข้างหมดไว จอดข้ามคืน สตาร์ทใหม่ ควันเต็มหนน <laughs> พวกโนวาเทน่าบีดแดดก็แล้วแต่มีอาการจอดข้ามคืน พอติดเครื่องใหม่เช้าๆ ควันจะเต็มเลย เป็นเพราะอะไรมาดูอีกหนึ่งสาเหตุ หรือ เติม 2T แล้วหมดไวกว่าปกติมาดูกัน สำหรับปั๊ม 2T ของ Honda จะลงเข้าไปในแคร้งแบบนี้เลย ใช่ไหม จอดข้ามคืนแล้ว เพราะว่าซีล มันเริ่มแข็งเริ่มตายทีนี้มันจะซึมมาทางแกนเนี้ยได้ แล้วก็โอริงก็ควรเปลี่ยนใหม่ แต่นี้ไม่ใช่ของแท้นะ ก็แนะนำจะมีโอริงหนึ่งตัวกับซีลที่เราต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าเผื่อมันซึมมันอะไรอะ่ะ เวลาจอดนานๆ มันก็ไหลมาทางแกนนี้ได้ สำหรับซีลที่ว่ามันเสียแล้วมันตายแล้วนะ แล้วมันหยดมาซึมมาพอจอดข้ามคืนมันก็ไหลลงแคร้งเนี้ย ทีนี้แคร้งนี้มันก็ลงไปที่ข้อเหวี่ยง ฉะนั้นสาเหตุที่ติดเครื่องใหม่ ๆ แล้ว ควันหวนควันเต็มหนน <laughs> ลองไปเช็คกันดู ใครมีอาการแบบนี้ เปลี่ยนซีลกับโอริงใหม่ดู เผื่อมันจะดีขึ้น <laughs> ถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็ พาไป